เอาพ่อได้ไปไหน แม่บีไปหน้าเวทีแล้วค่ะ มือนี้พอกันไส้บรับจ้ะ
หนาวยุติไม่ได้คือว่าหนาว ว่า ว่าคนหลายแฮง
คุณเสร็จบ่
เต้นพร้อม
เพราะว่าเขานั่งบน เพราะว่าเขานั่ง
ไปเพิ่นหนาวอีหลีเพิ่นขนลุกไหม อุ๋งอิ๋งถึงกับขนลุก
เพราะว่าหนาว
ก็ล่ะ
เขาโดนไปบนน้ำบ่
ไปใช่ปุ๊บ
โอเค สาวชัยภูมิเป็นบ่
เอ้ยพวกเราไปกลับมาอุดร อุดรมาฮื้ออุดรฮอด
น้ำอยู่นี่จ้ะ
อ่ะถือให้
ค่ะอันนี้
เอาเปิดเลย โอเค
เอาหลอด
โอ้ยหลอดแตก
มาใส่อันนี้ เก่งมาก
โอ้ยพอมันให้น้ำไก่เนาะ
โอ้พอฮักไก่ก็คือฮักของหญิงนี่บอก
แมนเวลาให้น้ำไก่กันที่ละ
ป้อนแบนพร้อมติ
เวลาก่อนขึ้นสนามนะให้น้ำไก่
วันนี้มีแพร่เงินด้วยนะคะ
ว้า
โอ้
อันนั้นไก่เอี่ยม
ใส่ป่ะจ๊ะอะไรเอ่ย
อารมณ์รั้วปะกลัว
มันบ่ครบถือแล้วลูก
โห
เนาะ
แพงเงินเนาะ
พอโจมาอยู่ดิ เขาเอาซะเดียว
เออพอโจมาอยู่เฮ็ดจังไดก็ได้เด้เดี๋ยวนี้แม่นบ่
ให้พอน้องร้องเพลงได้บ่จากเพลง
ไอ้พนนลองน้ำแน่จากเพลงมาสั่น
ภาพยนตร์ หอบฝันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเร็วๆนี้
ราคามาแล้วใช่ไหมคะ ชัวร์ใช่ไหม
ประมาณนี้
อย่าตัวหนูหลาย
เดี๋ยวกูปิดหนังอุ๋งอิ๋งแน่นอนนะครับเมื่อนี้ไปวางเสร็จเรื่องกันเรียบร้อยนะพี่หมอน
แมนจ้ะ
รับรองว่างานนี้ต้อง โศกเศร้าเคล้าน้ำตา ปิติยินดี
มันต้อง
กว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งเนาะ กว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งวันนี้
ก็คือว่า หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ได้รู้จักเรื่องเรื่องเล่าแบกกล่าวหรือว่าพื้นเพที่มาความหลังของน้องอิงว่า
เมน
เป็นหยัง เอฟ ซี คือฮัก คือเอ็นดูอีหลาแท้เป็นหยัง เอฟ ซี คือรู้ตนอีหลาฮักอีหลาข้างใครอีหลาคิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นต้นแบบของศิลปินเด็กๆหลายๆท่านได้ หลังเรื่องนี้มีคำตอบค่ะ
แม่
บ่ติดจ้าบ่ติด
ถ่ายเลยไม่ติดจริงๆ เสียรถแบงค์เราเนี่ยเนาะ เอา
อันนี้แม่นพ่อน้องเบียร์ป่ะจ้าเนี่ย
เอาเดี๋ยวพี่น้องจะได้ม่วนกันนะครับในกลุ่มปิดนะครับเร็วๆนี้สำหรับหอบฝันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเบิ่งพ่อเต้น
เนาะโดนเขาทิ้งแล้วเหรอ หนูบอกแล้วว่าอย่าไปจริงจังน้ำเขาเป็นไดบ่เรือนี่ เจ็บข้างเดียวเจือบ่ บ่เจือ บ่เจือ
ทางหาในเพลงจือบ่
เจ็บแล้วจำ
ฟังอยู่ไอ้
เออ
ทดลองมวนอีดีเนาะ
กับแดนเซอร์สาวน้อย
คืนนี้ feedback ทางกลุ่มปิดนี่คือแบบสุดยอดมากเลย
happy เลย
ยอด
เขาบอกว่าเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือคนแข็งแรง
บ่บ่นะครับบ่เจือสิ
ขอบคุณน้องอิงเพชรบ้านแพง
ภาพยนตร์ เรื่อง
หอบฝันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เร็วๆนี้
ทาง เฟซบุ๊ก กลุ่มปิด
พี่น้องหลายคนคอมเมนต์เข้ามาว่า ฉายแล้วในกลุ่มปิดจะมีลง YouTube ไหมบอกคำเดียวว่า
ไม่มี
ครับ
ฉายรอบเดียวครั้งเดียวค่ะ
ครับ
เฮ้อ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 
ยอดเลยครับ หนาเวทีมือนี่
บ๊ายบาย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องที่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนครับ
อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องน้องน้องใหม่ ตั้งใจงา
เด้อแฟนฮักหนูให้มันให้แก่น กราบเป็นแฟนของความแห่งใจ ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อ คนนี้ยังมียี่ห้อ อีสาน น้ำโขงที่แห่งอุ่นถึงข้าวเหนียวมีเจียว โอบกอดหัวใจอีสาน บ่มี ก
กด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 
ได้เวลานอนแล้วนะจ๊ะพรุ่งนี้เช้าเจอกันเต้ยลาจ้า
วาย
ส่งพี่น้องเล่ากลับบ้าน
พ่อบ่ต้องขามของไปส่งเพิ่นเด้อส่งอยู่นี่กับพ่อเด้อจ้า
ไปดูไหมคะ